บิวกิ้นเหรอครับ ก็ต้องมาด้วยกันสิพี่
กันไหมครับพี่ว่าเออเราจะไปอยู่กับใครตอนก่อนหน้าเนี้ยตอนก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าเออไม่ใช่หวาน
คุยกันครับคุยกันตลอดก็อัปเดตกันตลอดว่าที่จริงถ้าบริษัทจะปิดแล้วอย่างเงี้ยเราอยากให้ใครมาดูแลเราหรือเราควรจะดูแลตัวเองไปเลยหรืออะไรยังไงหลายๆ way มากครับก็คุยกันแล้วก็สุดท้ายมาลงตัวกันที่พี่หวาน
แล้วในแง่การแสดงของเราเรามองว่ามันจะต้องเป็น way
ต้องมาด้วย ครับผม
พี่ PP Entertainment
พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ใช่ครับ
อ๋อ แล้วคือตรงนี้เราจะหาศิลปินเข้าสังกัดเราไหมคะหรือว่าเอาไว้ดูแลตัวเองคนเดียว
ดูตัวเองยังไม่รอดเลยพี่
เอาอีกแล้ว
พี่เราคุยกันยังไงบ้างสำหรับเรื่องการออกมาเป็นอิสระ
ก็จริงๆคุยกันเยอะครับคุยกันเยอะตั้งแต่ช่วงก่อนที่รู้ช่วงแรกๆอะไรเงี้ยเราก็ปรึกษากัน อยู่ตลอด แล้วก็จริงๆตอนนี้ที่ออกมาเราก็ มีหลาย ๆ อย่างที่ เหมือนใช้ Facility ร่วมกันอยู่อะไรเงี้ยมีเรื่องของระบบเรื่องของอะไรต่างๆ หรือว่า plan หรือว่าคนทำงานหลาย ๆ คนก็ทำงานร่วมกัน กับทั้งผมและพีพีอยู่อะไรเงี้ยพูดว่าซะส่วนใหญ่เลยดีกว่า